ยาวไปยาวไป ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาเปิดไฟนะครับผม พักกายพักใจ หลับอยู่ตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน เว้นกลับมาบ้านต้อมได้แล้วค่ะ <laughs> จากคุณจูนะครับ สวัสดี22ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับทักทายกันนะครับไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว ไฟด้านนู้นไฟด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าเนาะ นะครับ ไฟเปิดแล้ว แต่ยังไม่เต็มนะยังเปิดไม่เต็มนะรอหัวค่ำหน่อยเนาะมันยังสว่างอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการทดลองไฟด้วยนะครับ ด้านล่างเป็นป้ายรถเมล์นะครับเพื่อนๆครับ ครับพี่จันนี่สวัสดีนะครับสวัสดีน้องต้อมน้องจูเพิ่งพี่มาช้าค่ะมาช้า <laughs> แว้นอยู่แน่เลยครับหรือนอนหลับ ครับพี่สันนีสวัสดีน้องจูนะครับสวัสดี ที่ไหนครับที่ไหนครับ บางกะปิครับบางกะปิครับเดอะมอลล์เดอะมอลล์ครับ เดี๋ยวมานั่งดูไฟมานั่งไลฟ์ดูไฟ นั่งไลฟ์คุยกับเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะครับผม ยาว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  ต้องให้มันมืดกว่านี้นะครับถึงจะสวยนะครับผม นี่ครับช่างกำลังทำอยู่นะครับ ช่างกำลังทำไฟอยู่นะครับผม เข้าได้ไหมตรงนี้เข้าได้เนาะ โอ้ยสวยสวย
ก็ลงบันไดเลื่อนได้ไหมล่ะ
ได้
สวยสวย <laughs> มีที่นั่งพอดีครับผม น่ารักน่ารักดีเนาะนะครับ สวยสวยสวย ครับพี่สันนีบอกว่านอนหลับค่ะไม่ได้แว้นไหนเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะครับพี่สันนีก็บอกว่าสวัสดีคุณทองสุขด้วยนะครับสวัสดีคุณทองสุขสวัสดีคุณยายป้อมด้วยนะครับ กดไลค์ให้ทุกคลิปแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ นี่คือสวยกว่าด้านล่างอีกนะ <laughs> สวยกว่าข้างล่างอีกครับผม เดี๋ยวให้มันมืดกว่านี้จะสวยขึ้นเนาะนะครับเพื่อนๆครับ ให้มันมืดกว่านี้หน่อยเนาะนะครับ จะสวย ครับคุณทองสุขสวัสดีทุกท่านนะครับทักทายทักทายกันนะครับผม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะครับขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะครับผม สวยงามสวยงาม ต้นคริสต์มาสเต็มเลยนะครับผมด้านบนนี้นะครับผม ก็น่าจะเป็นวีซ่าเนาะของวีซ่าเนาะเป็นผู้สนับสนุนนะครับสำหรับต้นคริสต์มาสตรงนี้เนาะนะครับ วีซ่านะครับผม ตอนนี้ช่างก็กำลังดูแลความเรียบร้อยนะครับของตรงนี้นะครับ คุณจูบอกว่าแอดมินทั้งหลายหายไปหมด สุดรันทดหดหู่ใจให้ห่อเหี่ยว เดี๋ยวแวะนู่นแวะนี่ ที่ลับๆกว่าจะกลับมาบ้านต้อมพร้อมคุยกัน <laughs> ครับคุณจูสวัสดีพี่แสนนีรักเด้รักเด้นะครับพี่แสนนีครับพี่ไม่ได้หายไปไม่ได้หายพี่ไม่ได้ทิ้งค่ะพี่ติดตามตลอดมาช้าหน่อยค่ะวันนี้เผลอหลับวันนี้เผลอหลับนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้านะครับผม ได้ยินผมชัดไหมครับผมพูดเบา ครับคุณจูสวัสดีคุณท้องสุขนะครับมาผมได้ที่นั่งดีเลยนะครับตรงนี้นะครับผม เก๋ๆเก๋ๆนะครับสวยๆนะครับผม สวยๆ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 นะครับสวยๆครับ คุณจูก็สวัสดีคุณทองสุขนะครับคุณจูจุ๊บนะครับผม ทักทายทักทายกันนะครับผม